สาวแอฟทักษอรกับการเริ่มต้นรักใหม่ค่ะ เปิดใจการเริ่มต้นของแอฟให้สัมภาษณ์รักครั้งใหม่แหมเรียกได้ว่าสาวแอฟบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานแน่นค่ะ คนที่ทำให้พูดเก่งก็คือน้องปีใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่อยากเล่นละครดราม่าเรื่องชีวิตครอบครัวแล้ว อยากจะ move on ไม่อยากรู้สึกซ้ำรอยแล้ว เขาเปลี่ยนว่าการเชื่อมโยงคนดูได้ง่าย แอฟไม่เอาเลยแหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นคุณแม่สุดยอดจริงๆแล้วค่ะกับปัจจุบันนี้นะคะ คงเป็นคุณแม่ที่ดูแลน้องปีใหม่ได้อย่างดีกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ ไม่มีขาดตกบกพร่องและเป็นที่น่าชื่นชมกันอยู่เรื่อยกับงานนี้นะคะเป็นภาพที่สร้างความฮือฮาอย่างมากค่ะ ไม่รู้ว่าการเริ่มต้นของแม่แอฟจะเป็นรักครั้งใหม่หรือไม่ ล่าสุดกว่านั้นเฉลยแล้วดอกไม้ช่อยักษ์ใหญ่ปริศนาของคนนั้นก็คือ ยี่ห้อซิเซโดนั่นเอง ก็นึกว่าคุณแม่ของเราเนี่ยจะมีข่าวดีซะแล้วล่ะค่ะ แต่ที่ไหนได้ก็เป็นแค่การทำงานเท่านั้นเองล่ะค่ะ